ยุมากขนาดไหน
จริงๆแล้ว
ยังไงก็คือเลยสี่สิบขึ้นไปต้องใหญ่แล้ว
ผมว่า ใหญ่ไว้ก่อนดีที่สุดครับเอาให้เห็นชัดที่ไว้ก่อนดีที่สุด
เออเออจะได้เพราะไหนจะทำนองไหนจะจังหวะด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ก็คือใหญ่เพื่อให้ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องตัวหนังสือค่ะอ่าแล้วขั้นตอนต่อไป
อ่า อ่ะเดี๋ยวผมให้หนังสือ คุณลุงคุณป้าใช้ด้วยกันนะครับแล้วก็ให้ป้าติ๋มใช้เล่มนี้
หน้าสี่
อ่ะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมให้คุณลุงคุณป้าเดี๋ยวมาเลือกเพลงกันนะครับ อ่ะเริ่มจากคุณลุงก่อนเอาเพลงอะไรดีครับ
อ่า
จงรักครับ
จงรักใช่ไหมครับอ่ะคุณลุงเพลงจงรักอ่ะคุณป้าเอาเพลงอะไรดีครับ
หากฉันรู้สักนิดใช่ไหม
ของป้าเพลงดีนะ หากฉันรู้สักนิด
หน้าสี่
หน้าสี่นะ
อ่ะหากฉันรู้สักนิดใช่ไหมครับ
อืม
ของป้าไม่ใช่เหรอคะ
งั้นของป้าก็เป็นเพลง
อ๋อ
หน้าสองเนี่ย
สุกันทเราดีไหมฮะเอาเป็นเพลงเร็วสักหนึ่งเพลง
เออ เออ
อ่าโอเคนะครับ
ร้องด้วยกันเหรอคะ
ลองด้วยกันครับแล้วก็
หน้า
ได้คนละหนึ่งเพลงแหละเดี๋ยววันนี้ผมก็มีเครื่องดนตรีเล็กๆมาให้ฮะ
อ่า ไอ้คนเล็กอีกแล้วเหรอคะ
อืม เรียกว่า shaker ครับ
อืม
อืม
ถ้าหาไม่ได้ก็
กระป๋อง
ใช้กระป๋องใส่เม็ดกรวดเม็ดทรายใส่
ใส่ทรายไม่เจอเลย
ถั่วเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับทำได้
หรือไปซื้อก็ได้นะคะแบบหลักสิบบาทก็มีเนาะหลักแบบแปดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมอ่ะเดี๋ยวให้คุณลุงคุณป้า ครับ
เป็นตัวประกอบจังหวะนะคะ
เดี๋ยวให้คุณเล็กใช้นี้ก่อน โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยเพลง
จงรักครับ
จงรักนะครับ
จงรักก่อน
อ่าเพลงจงรักอยู่ที่หน้าเท่าไหร่ครับ
หน้าสี่ครับไอ้หน้าหกครับ
หน้าสี่หน้าหกนะครับ
ผู้ชมทางบ้านหาเนื้อได้เลยนะคะจากจากใน
อืม ช่วยด้วย
สมมติถ้ามีเครื่องเล่นหรือในโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้นะคะหรือจำได้ก็ลอง
ติ๋มแม่ติ๋มช่วยด้วย
เอาคนนี้ช่วยได้ไหมคะ
ร้องตามพวกเรานะคะ
ได้
อ๋อช่วยกันร้องทุกคนเลยครับเขย่า
ช่วยเลย
shaker ไปด้วยนะครับให้คุณเล็กช่วยร้องด้วยนะ
อ่าได้ค่ะ
อ่า
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร
เป็น
เมื่อใน อดีตอย่าลืมเลข shaker ด้วยนะครับ และโปรดอย่าถาม ว่าอดีตฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว นิ้วนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไห
รักมากเพียงไหน
น กำหนดวัดได้
กำหนดวัดได้
เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียงถามว่าฉันจะรัก เธอนานเท่ ใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉัน หมด ลม เขย่า shaker หน่อยครับ โอ้
คุณป้าคุณลุงคุณป้าบอกว่าร้องก็ยากแล้วครูโอมให้มาเขย่า
<laughs> อืม
เพราะสังเกตเห็นว่าบางท่านอาจจะเขย่ายังไม่ตรงจังหวะเนี่ยเพราะว่ากังวลเรื่องเนื้อ
ลืมอ่า
เรื่องเนื้อร้องเนี่ยเป็นอะไรไหมครูโอม
จริงๆแล้ว ไม่เป็นอะไรเลยครับจริงๆแล้วอยากให้ลองแบบ ได้เล่นเครื่องดนตรีบ้าง
ให้ตรง เหมือนให้ขยับเขยื้อนร่างกายอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับอืม
อ๋อก็คืออาจจะเคาะตามจังหวะไป
ใช่ครับ
ตรงๆเหมือนตามเนื้อร้องไปเลยก็ได้
อืม ก็ยังได้ฝึกอะไรนิดๆหน่อยๆบ้างผ่านการร้องเพลง
แต่คุณลุงไม่มีขยับ shaker เลยนะคะ
<laughs> มีบ้างเล็กนิดนึงอะไรเงี้ย
มีนิดนึง
หาไม่
เดี๋ยว
นิดนึง
เจอ
ยัง
ร้องเสร็จแล้วตาสว่างเลย
ตาสว่าง เดี๋ยวถามก่อนครับว่าทำไมคุณลุงถึงแบบเลือกร้องเพลงนี้ครับ
ก็มันเคยได้ยินนะตอนตอนเด็กๆอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ย
ครับผม
อ๋อเท่ากับเป็นเพลงที่คุ้นเคย
แล้วมัน มันสั้นดีฮะ
มันสั้นด้วยใช่ไหมฮะแล้วชื่นชอบ เพลงนี้เป็นพิเศษอย่างไรมั้งครับ
มันชอบอะฮะมันคล้ายว่ามัน ถามเรื่องในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะมันคิดไปเรื่อย
อ๋อ
คุณลุงนี่จะนึกถึงแต่ในอดีตเนาะ
<laughs>
ๆอืม
<laughs> ความรักฉันหนุ่มสาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จงรักใช่
อ่า
ใช่ไหมคะ
ไหมฮะอืม
อ่าลงรัก
เออ
ได้อยู่ครับ
อ๋อ
อ่า
อ่ะแล้วแล้วจริงๆแล้วแบบถ้าเกิด ผู้ใหญ่ท่านนั้นๆที่จะเลือกบทเพลงเนี่ย
อืม สั้นดีไง
แล้วอาจจะไม่ได้รู้จักเพลงนี้มาก่อนแต่เห็นเนื้อหาแล้วชอบ
เอาสั้นๆของแดนเนี่ยยาว
จะต้องทำขั้นตอนไหนก่อนดีอะ
เห็นป่ะ ลึก
สมมติว่าไม่ได้เคยขับ แบบนึงนะคะคุณลุงไม่ได้เคยขับร้องบทเพลงนี้มาก่อนเลยแต่พอเห็นเนื้อหาแล้วแล้วชอบ
แล้วชอบ
อยากจะเลือกเพลงนี้จังเลยครูโอม
ก็
ต้องสอนก่อน
จริงๆแล้วเอ่อการเลือกบทเพลงมาเราอาจจะเน้นเป็นเพลงที่แบบคุณลุงคุณป้าพอร้องได้
อ๋อ
อาอาจจะต้องถามก่อนมีเพลงอะไรบ้างทำมาให้
ก็คือต้องวิจัยกันก่อนว่าอย่างนั้นนะคะก็คือพูดคุยก่อน
ใช่ <laughs> ประเมินกันก่อน
ประเมินก่อนแล้วเราถึงจะเลือกเพลงใช่ไหมคะไม่ได้เอาในสิ่งที่ไม่รู้จักมาก่อนเลยไม่ได้
<laughs> ใช่ครับผม อืม ฮะ ถ้ายังร้องไม่ได้ก็ดูเทปที่แล้ว สอนร้องเพลง
อ๋อ อ่ะดูจากที่ครูโอมสอนไปนะคะว่าครั้งที่แล้วครูโอมสอนวิธีการร้องเพลงแบบง่ายๆไปอย่างไรย้อนกลับไปดูแล้วก็
<laughs> ใช่ครับ
กลับมาทำกิจกรรมนี้ต่อนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมต่อเนื่องกันเลย
ใช่ครับ
นะคะอ่ะจบไปแล้วสำหรับจงรักเมื่อสักครู่
จงรัก
นะคะ แล้วก็ความหลังของคุณลุงอู๊ดนะคะ ก็คือในบทเพลงจงรักได้ถ่ายทอดความรู้สึกหรืออารมณ์ของคุณลุงอู๊ดออกมา
ครับผม
อ่ะในบทเพลงต่อไปของ
ของคุณป้าใช่ไหมคุณป้าเลือกเพลงหากรู้สักนิดใช่ไหมครับ
จ้ะ
หากรู้สักนิดอยู่ที่หน้าอะไรครับ
หน้าสี่หน้าสี่ค่ะ
หน้า
หน้าสี่นะครับ
หากฉันรู้สักนิด
อ่าเดี๋ยวช่วยกันร้องเพลงนะฮะ โอเคครับ หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน อย่าลืมเขย่า shaker นะครับ วันนั้นให้รู้สักหน่อย
ว่าดวงใจ ที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่เลื่อนลอย เป็นของใคร หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นว่า
รักสักหน่อย
ว่าดวงใจ ที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่เลื่อนลอย เป็นของ ใคร
เพียงแต่กระซิบ
ว่าสุดที่รัก ฉันก็จะมิอาจจากไป ใจเราสองชอกช้ำระกำใน คงไม่สลายมาลายลงพัน หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน
บอกกันวันนั้นว่ารักสักหน่อย ยอดดวงใจ ที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่เลื่อนลอย จากสุดที่รักเอ่ย
โอ้
ชอบตรงรัวเนี่ยค่ะ
อืมอ๋อเมื่อกี้สังเกตว่าเห็นคุณป้าติ๋มร้องแบบ
ใช่ไหมคะ
ได้ทั้งเพลงเลย
ใช่ไหมคะโซโล่นะคะเมื่อ
อ่า
อืม
สักครู่
อืม
แต่เดี๋ยวถามคุณป้า
อืม
นภาก่อนว่าเออทำไมถึงเอ่อเลือกเพลงนี้ครับหรือว่าชื่นชอบเพลงนี้อย่างไร
ก็เพราะอะนะ
เพลงมันเพราะใช่ไหมฮะ
<chuckles> ฟังแล้วเพราะ <chuckles> ชอบเนื้อหาก็เพราะเพราะฟังเพลง
ชอบเนื้อหาไหมคะ
เพราะ
ทำนองเพราะ
เรียกไม่ถูกเพราะ
เพลงเพราะนี่เองถึงได้เลือก
พระบอกว่าทั้งหมดโดยรวมคือเพราะมากใช่ไหมคะ
ชอบเออใช่
หรือว่าชอบในละครเรื่องนี้หรือเปล่าเอ่ยจะถึงได้เป็นผลใช่ถึงได้เป็นผลว่าให้คุณป้าเลือก
เป็นเพลงประกอบละคร
อันนี้ชื่นชอบไหมคะ
ก็
หรือชอบที่ตัวบทเพลงเลยไม่
ก็ ไม่ใช่ชอบ ฟังแล้วมันแบบมันเพราะดี
แสดงว่าชอบเนื้อหาเพลงทำนองเพลง
แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเนื้อหาไม่ถึงเออไม่ถึงกับว่าจะ
อ๋อ นึกว่าคุณป้า
เข้าเนื้อเพลงมากมาย
นึกว่าคุณป้าจะย้อนตัวเองไปเป็นฉันเป็นพจมานนะ
อ๋อ
<laughs> บ้านสายทองใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เออใช่แค่เพราะ
ไม่ใช่ แต่เห็นทั้งสองท่านน่ะเลือกแบบเพลงรักในอดีต
มาก
อ
เพลงรักเพลงหืวานหมดเลยนะ
ม
ใช่ไหมแสดงถึงความเขาเรียกคู่คู่รักที่อยู่ยืนยงหรือเปล่า
<laughs> อาจจะแบบเอ่อซาบซึ้งในความรักหรือเปล่าฮะ
โน่สงสัยเนอะ
แต่ว่าเพลงเพลงเก่าๆเพลงสมัยก่อนก็จะแบบ
<laughs> เพราะเรื่องเพลงหวานๆอ๋อ
เล่าเรื่องความรัก
อย่างอย่างลึกซึ้งอย่างซาบซึ้งใช่ไหมคะ
ซะส่วนใหญ่ อย่างลึกซึ้งใช่แล้วเนื้อเพลงมันไพเราะครับ
อ่า เรายากไหมคะเมื่อสักครู่ที่ร้องไป
พอร้องได้ไหม
แกพอร้องได้นะ <chuckles>
พอร้องได้
เคยได้ยินมาก่อนใช่ไหมคะ
แกได้ยินมาก่อน
อ๋อนั่นอย่างที่ครูโอมบอกเลยเนาะว่าต้องเลือกบทเพลงที่ผู้ใหญ่ ทุกๆท่านคุ้นเคยเพราะว่าไม่นั้นจะทำให้ท่านอาจจะไม่มั่นใจในการที่ขับร้องหรือเปล่งเสียงออกมา
คุ้นเคยบ้าง ใช่ครับผม
อันนี้เคยได้ยินซ้ำๆซ้ำๆเลยทำให้ท่านทั้งๆที่ไม่เคยร้องแต่ก็สามารถขับร้องออกมาได้
ใช่ครับ
อ๋อเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับท่านเหล่านั้นด้วยนะคะ
แล้วก็สังเกตว่าอ่าอ่านักดนตรีเนี่ยอาจจะต้องแบบเล่นตามท่านนิดนึงไม่ใช่ว่าจับจังหวะของตัวเองอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบยืดหยุ่นหน่อยครับ
อืม แล้วทุกๆท่านหัวอมยิ้มและหัวเราะนี่เพราะอะไรคะจากที่ครูโอมบอก
พลาดพลาด
<laughs> ก็จะสังเกตว่าโอมก็พยายามจะตามอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อาจจะช้าบ้างอะไร
ช้าบ้าง
อ่า
บ้างก็อย่าหงุดหงิดอย่าหงุดหงิดผู้ใหญ่ก็คือให้ให้ท่านร้องอย่างตามสบาย
<laughs> ใช่ครับ
อืม
นะคะแล้วก็ช่วยประคับประคองไปอันนี้สำคัญเพราะว่า
อืม ความยืดหยุ่นสำคัญ
ใช่ถ้าเป็นหงุดหงิดใส่ก็จะยิ่งทำให้ท่านแบบเกิดความไม่มั่นใจ
ไม่อยากทำกิจกรรมนี้อืม
และกังวลใช่แล้วก็อาจจะยิ่งเป็นปัญหานะคะก็คือ ทั้งหมดทั้งปวงต้องทำตามใจท่านเลยปล่อยให้ท่านเป็นอิสระแล้วแต่อาจจะประคับประคองได้แนะนำได้นิดหน่อยอย่าใส่อารมณ์กันนะคะอ่านั้นทีนี้มาต่อไปอีกบทเพลงหนึ่ง
ครับผม โอเคครับเพลงสุดท้ายเมื่อกี้ป้าติ๋มเลือกเพลง
สุ
สุขกันเถอะเรานะครับ
สุขกันเถอะเรา
อ๋อโอเค
อันนี้บ่งบอกนิสัยไหมเอ่ยเป็นบทเพลงที่จังหวะสนุกสนุก
อ่ะเดี๋ยวลองมาถามตอนท้ายแล้วกันนะครับ
ใช่ไหมคะอ่าลองดูนะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
โอเคฮะอย่าลืมเขย่า shaker ด้วยนะครับ สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม
ไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจเป็นเปล่า
อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
เกิดมาเป็นคน
เกิดมาเป็นคน
อดทนเธอเรา
อดทนเถอะเรา
อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน
อย่ามัวสมเศร้า
โลกคือละคร
โลกคือละคร
อย่าเอาเลย
อย่าอาวรณ์เลย
สุขทุกข์ยังเคยรับและเป็นเช่นกัน
สุขทุกข์
ปล่อยไปตามบุญ
ปล่อยไปตามบุญ
และกรรมบันดาล
และกรรมบันดาล
อย่ามัวโศกสันยิ้มสู้กันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่น สุขกันเธอดี
สุขกันเธอดี
อย่ามัวลีลอ อย่าทำหน้างอยิ้มไม่พอใจชื่น จิตจะดำรง
จิตจะดำรง
อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ
เชิ
โลก
ญสำรา
สำราญ
ญร่วมเบิก
ร่วมเบิกบานดวงใจ
ดวงใจ ลืมทุกข์
ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่น
สุขกันเถิดดี
สุขกันเธอดี
อย่ามัวรีรอ
อย่ามัวรีรอ
อย่าทำหน้างอยิ้มให้พอใจชื่น
อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น จิตจะดำรง
จิตจะดำรง
อยู่ยงคงคืน
อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ
ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ
โล
โลกคือละคร
กคือละครทุกคนต้องแสดงทุก
ทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป
คนทนไป
อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้
จะได้สบายรอบครับ
สบาย
โล
โลกคือละครทุกคนต้องแสดง
กคือละครทุกคนต้องแสดงทุก
ทุกคนทนไป
คนทนไป
อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป
จะได้สบา
จะได้ สบาย
ย
คุณเล็กอาจจะสนุกกับการรัวเลยรีบจะรัวไปหน่อย
รีบรวยหน่อยครับ
<laughs> ไม่ทราบว่าเนื้อเพลงยังไม่หมดนะคะ
ใช่ครับก็ถ้าเอ่อถ้าคนร้องนำอะครับอยากจะย้อนตรงไหนก็สามารถบอกบอกได้
ค่ะ อ๋อก็ แนะได้เลย
แนะนำได้เลยครับ
คือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องรวดเดียวจนจบใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วเพลงนี้มีความหมายดีมากเลยนะคะ
ถามคุณป้านิดหนึ่งได้ไหมครับว่าแบบ
ค่ะค่ะ
อยาก ทำไมถึงแบบ
ชอบ
เลือกเพลงนี้
ชอบอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มันสนุกด้วยค่ะแล้วมันก็เพราะด้วยแล้วก็กับ ชอบมันมาตั้งนานแล้ว
อืมแล้วความหมายมันแบบ ทำให้เรารู้สึกอย่างไรบ้างครับความหมายเพลงนี้สุขกันเถอะเรา
<laughs> มันก็ทำให้สดชื่นให้มีความสุขเนาะให้รักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอื
สามัคคีกันเพราะมันต้องร้องหลายๆคนแล้วก็จะเพราะ
ม ครับผม
ถ้าคนเดียวไม่เพราะ
เนาะ ถ้าเร่งจังหวะขึ้นก็จะมันขึ้นกว่านี้ จริงๆแล้วถ้าแบบว่ารู้สึกว่าแบบการร้องเพลงเลือกเพลงแล้วมันสนุกขึ้นเนี่ยถ้าอยากแบบเต้นรำก็สามารถ รำวงกันได้นะครับ
อืมก็คือลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นรำวงได้เลยครับ
ใช่ อันนี้มันจะเราจะทำสาสายมั่งอะไรมั่งเขย่าให้มันแรงๆหน่อยอะไรก็ได้
จริงๆ จริงๆผมเชื่อว่าแบบพอเพลงแบบเร็วๆแบบบางท่านอาจจะรู้สึกขยับเท้าขยับตัว
อืม เลยขยับตัวโยกๆนะ
อื มฮะ
เพลงเร็วถ้าเราไป
คะอ่า
ช้าๆมันก็ไม่สนุกเนาะ
มันก็ไม่
อืมงั้นลองอีกทีไหมเผื่อให้เอาลอง
อ่ะเอาค่ะ
อื
<laughs> คุณป้าดูเหมือนจะชอบเพลงนี้เป็นพิเศษเผื่อให้ลอง
ม
เดี๋ยวเราย้อน
ขยับตัวดีไหมคะครูโอม
อ่ะ งั้น งั้นเมื่อกี้สังเกตว่าโอมเนี่ยขยับด้วยงั้นคราวนี้ลองให้คุณลุงคุณป้าแบบลองขยับตัวไปด้วยลอง shaker ไปด้วยฮะแล้วก็ไม่ต้องจดจ่ออยู่กับเนื้อเพลงมากนัก
อืม อืม
นะครับ
อ่า
ก็ลองลองดูนะครับ
นะคะ
อืม
ผิดพลาดไม่เป็นไรแต่ขอให้มีความ
ไม่เป็นไรเลยครับ
อืม
รู้สึกที่สนุกนะคะ
อ่านะครับ สุขกันเถอะเรา ต่อไปทำไม
ต่อไปทำไม อย่ามัวอะไร
อย่ามัวอะไรคิดแล้วใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน
อย่าลืมโยกตัวนะคะ
อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยรับและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวโศกสันยิ้มสู้กันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่น สุขกันเถอะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น จิตจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย
อันนี้เราจบเลยโดยที่ไม่ต้องย้อน
จบเลยครับไม่ย้อนฮะ
อันนี้จะมีจังหวะเร็วขึ้นเมื่อสักครู่
ใช่ครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมเอ่ย
รู้สึกมัน
ตาสว่าง
ตา
ตาสว่างอีกแล้ว
คนนี้ คนนี้หน้ามืดอาจารย์
คุณลุง
หน้ามืด
อ๋อแสดงว่าคุณลุงนี่จะง่วงอ๋อหน้ามืดใช่ไหมคะแต่วันนี้รู้สึกแบบ
หน้ามืดเรื่อยไงฮะ มัน มันมึนเรื่อยไงหัว
โล่งโล่งสมองใช่ไหม
โล่ง
ใช่ใช่
คะ
อ่า
อืมแต่เดี๋ยววันนี้เราจะส่งท้ายทุกๆคนด้วยบทเพลงนี้ดีไหมคะแต่ว่าหลังคุยก่อนนิดนึงก่อนที่เราจะมาลาทุกๆท่านผู้ชมทางบ้าน
อืม อืม
สำหรับบทเพลงที่เมื่อสักครู่ที่ครูโอมได้ขยับจังหวะให้เร็วขึ้นคุณป้ารู้สึกยังไง
จังหวะเร็วขึ้น
ดีค่ะมันทำให้สดชื่นเนาะทำให้แบบ
แล้วได้สายแอบได้สายบ้างไหมคะ
ค่ะได้ได้ขยับตัวอะไรนิดๆหน่อยๆก็ยังดี
อ๋อ
เพราะเพลงอย่างนี้มันก็ทำให้เราอยากขยับตัวนะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวคุณเล็กจะฝากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ กลับไปทำกิจกรรมดีๆเหล่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะลาทุกๆท่านไปด้วยบทเพลงนี้
ครับผม
เห็นความสุขสดชื่นจากพวกเราทั้งห้าคนก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมแบบนี้กันนะคะ
ฉันร้องด้วยเลย
ในครอบครัวและจะทำให้ครอบครัวของทุกๆท่านมีความสุขอย่างเราในห้องส่งในวันนี้นะคะ นั้นต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับบทเพลงนี้สุขกันเถอะเราค่ะ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม
ไปทำไม
อย่ามัวอะไรคิดละใจไปเปล่า
อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจ ไปเปล่า
เกิดมาเป็นคน
เกิดมาเป็นคน
อดทนเถอะเรา
อดทนเถอะ
อย่ามัวสงสารทุกคนเราทนมัน
อย่ามัวต้องเศร้าทุกคนเราคน
โลกคือละคร
โลกคือละคร
อย่าอาวรณ์เลย
อย่าอาวรณ์
สุขทุกข์ยังเคยรับและเป็นเช่นกัน
สุขทุกข์ยังเคยรับเป็นเป็นเช่นกัน
ปล่อยไปตามบุญ
ปล่อยไปตาม
และกรรมบันดาล
และกรรมบันดาล
อย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร
อย่ามัวโศกายิ้มสู้มัน
เชิญสำราญสวงเบิกบานดวงใจ
เชิญสำราญ สวงเบิกบานดวงใจ
ลืมทุกข์ไป
ลืมทุกข์ไป
ทำให้ใจ
ทำให้ใจ
เริงลื่น
เริง
สุขกันเธอดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มให้พอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคือ ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ
ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ